เมื่อเวลา สิบนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานพัฒนาพิงคนคร องค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ด้านการศึกษา ด้านการสร้างคุณภาพชีวิต และด้านการสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซี เอส อาร์ โดยมีนายสายสิทธิ์เจตสิทธัต ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร นางสาวทิติรัตน์ ตะวันวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พร้อมด้วยนางยุพินบัวคอม ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ นางอัจฉริยาชุมนุม รองศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ และคณะผู้บริหาร บุคลากรของทั้งสองฝ่าย เข้าร่วมด้วย ณ อาคารวารีกุญชร เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นายสายสิทธิ์เจตสิทธัต ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร เปิดเผยว่า การลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ ทั้งสองหน่วยงานได้ตระหนักถึงความสำคัญในการร่วมมือกัน พัฒนางานด้านการศึกษา ด้านการสร้างคุณภาพชีวิต และด้านการสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซี เอส อาร์ เพื่อพัฒนางานด้านการศึกษาเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ป่า และสร้างความตระหนักด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าในพื้นที่ชนิดต่างๆ ให้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ลดการเหลื่อมล้ำในสังคม และสร้างโอกาสในการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ ให้สามารถเข้าถึงได้ในทุกระดับ